อูลู
我头不了呢，
เอา
那，
อูถึงช่วงหลังดีนี่สวัสดใสเลยว่ะ
那么了？พุทธดีนดันนี้นะพุทธดันนี้
เดี๋ยวเรามาดู พ่อพันธุ์ของที่นี่นะครับ ชื่อ <coughs> พลายทองไกลนะครับ
ข้างบนนี่ลูกนี่มี40ตัวแล้วนะอยู่ที่แม่แจ๋เนี่ย
กะ
ที่ห้อนี่ที่แม่หวานนี่มี20ตัวอยู่นะ
อ๋อนี่นะครับ มีลูก20กว่าเชือกนะครับภูทองไกลนะครับ
ข้างบนนี่มี40ไปแล้วก็ลูกนี่
นี่นะครับ เป็นช้างสีดอนะครับช้างไม่มีงานะครับ นี่นะฮะ สูงใหญ่นะครับ นี่
จานี่อยู่อันนี้ที่จอทอเนาะ
อยู่ที่ไหนจอมทอง
จอทอเนี่ย จอทอเนี่ย
ไม่วางเหรอ
ไม่ว่าจะมีอะไรจะเข้าเลย
นี่นะ
ไม่เจ็บอยู่คนข้างความเหรอ
บอกไปเลยนะครับเชือกนี้
ความสุขที่แต่ละข้อแต่ละ
มีลูกหลายเชือกนะครับ20กว่าเชือกนะครับโอ้โห
ไม่วาง ไม่ว่าจะมีอะไร
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ
ไม่เจ็บดอกที่ไหนก็จะมอง
นู่นฝั่งนู้นก็ลูกครับ
พ่อ
ฝั่งนี้ก็ลูกนะครับโอ้ ไม่ธรรมดานะครับ
อุปตะ นักกาหัว
นายนี่ช่างสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
นี่มูลนนักกาเนาะตอนนี้
ภูทองไกลเนี่ยอายุเท่าไรล่ะเชือกเนี่ย
อายุ30แล้ว
30แล้วนะครับโอ้30ยังแจ๋วนะครับ <laughs> 30ยังแจ๋ว
นักกาว่าปัญญาหีนะเนี่ยว่าปัญญาหีนะก็ชอนนักกาแม่แต่ก็ชอนโลตัวเล่สงว่าบ่นั่นน่ะ
อ๋อ โอ้ ที่ธรรมดาเนอะโอ้โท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 
แล้วที่เราตัวเล่บ่ได้ที่ ว่าซะเย่ครับได้มั้เดี๋ยว
ชีวิตนี้
อันนี้ปัญญาจะละ
มีความสุขอย่างเดียว
ถ้าตีเนี่ยมีแค่สูงวิละพวกคนเนี่ยมีแค่สูงวิจะได้ก็
<laughs> โอ้ ภูทองไกลนะครับ แค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับ ดูหน้าตาก็ หล่อเหลานะครับ หล่อเหลาเอาเรื่องนะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเลิกงานนะครับ บรรยากาศก็เย็นๆสบายนะครับ ตอนนี้ควานช้างก็ พาช้าง ไปพักผ่อนนะฮะ นู่นฝั่งนู้นก็ ทั้งหมดมีประมาณ40กว่าเชือกครับที่นี่นะครับโอ้โห บรรยากาศนี่อย่างที่บอกนะครับสุดยอดนะครับ โดยเฉพาะนี่นะครับสุดหล่อของเรานะครับ มีลูกเป็นว่าเล่นนะครับ <laughs> มีลูกเป็นว่าเล่น ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับ เนี่ยอันนี้คือ
ที่มาหาคนนั่นนี่
ควานของเรานะครับ
จะมีมาพี่เรียก มาปนตัวบดจอที่เนี่ยพี่
มาดูนะฮะ แค่ทรงผมก็กินขาดนะครับ นี่
อันนี้มียาปีนอสอตัวอยู่เนาะ
อันไหน
พี่นี่มาคุตัวไม่ดีอยู่
อ๋อ
พี่นี่อยู่ปุ่น อันนี้เป็นนอ พี่นี่ชื่ออันยา
เดียวมันยังหื่นอยู่ก่อ
มาหื่นอยู่
หื่นอยู่เนาะ ขอมีแบบสาวๆมานี่คือเรียบร้อยทุกเชือก ฮะ
วันนั้นที่โตมา เดินมามันถือได้ก็มาหือ
อ๋อ
ที่ตกแม่ที่มีลูกปุ่น
แล้วมีจ้างตองอ่ะเดี๋ยวเนี่ย
มี
มีอยู่กะ
ครับ
ตัวปุ่น
ไหน เชือกไหน
สีเหลืองฮะ
สีเหลืองไหนปะนี่เหรอ
สีเหลืองอ่ะตัวสีเหลืองอ่ะมันยังตองอยู่
อันนั้นแมคโคร
นั่นไง จ้างอ่ะงวงใหญ่
โอ้อันนั้นรถแมคโครไอ้บ้า ถามว่าตัวไหนท้องมันแมคโครท้อง โอ้ โอ้ โอ้ปางจ้างถ้ามีแบบ พ่อพันธุ์นี่นะสุดยอดเนาะ
เอานั่น ก่อนนี้ปอนเล่อยู่ในคนนอนเนี่ยมาหัวไทยอยู่นะ รอที่เจ้าของพี่ไม่ยอดเดียวก็อุ่นหัวตาได้อยู่
ใช่ดิ นี่คิดว่าหน้าตาอีนี่ ยังไม่มีลูกนักวะ ช่วงล่างมันดีกะ
ข้างล่างดี
เสริมแหนบแล้วกะ
ข้างล่างมันดีเลย
ช่วงหลังมันดี อูลู
เนาะ
เอ้า
เนาะ
อูถึงช่วงหลังดีนี่สะบึดสะบัดใส่เลยว่ะ คุยอะไรกัน
นู่นเลย มามามา
ตัวนี้มันตกมันหรือยังเนี่ย
ตัวแล้ว
ตกแล้วเนาะอ๋อตกมันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หายเป็นปกติแล้วครับ
โอ้ที่แรกโควิดนี่มาโต2 ปีเนี่ยนะ
นี่เหรอ
อันเนี้ยตั้งแต่ที่เลจ้าเนี่ยหายตัวเนี้ย2 ปีเตะๆกันเนี่ย
นี่นะ
ตกหน้าโฟก็ตกหน้านาก็ตก
ตกดีนะแสดงว่าสมบูรณ์นะกะ
แม่นแล้ว
กินดีเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยมาคนหมูทานเนาะมันเป็นโควิดเนาะเนี่ยอันนี้ที่หมูเนี่ยที่ดูเลยมาหมูทานตกแม่เนาะ ตกมาดี อ๋อตอนแรกขนาดนั้นเนี่ยก็ตกมาเนาะ
เขาอยากเนาะ ถ้าเอาเรื่องดูหน้าตาก็รู้แล้วมัน
ปีนี้มาทอดได้สองตัวนั่น ทอดเนี่ยเดี๋ยวไปน้อยๆเนาะ
ไปละ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นเนาะ
บ๊ายบายอย่างตะกี้น่ะ
บ๊ายบายเนาะบ๊ายบายปุ้งไส้อะ
เออมาเลย
จะได้แตกย้ำหยาบ <laughs> โอเคครับ ไปจะดี พลิกบ้าน
โบ้ปุ่นน่ะ โอ้ขึ้นไปให้น่ะพอเพียว
เนี่ย
ไม่ตรงไม่แต่งเชียงใหม่นั่นน่ะดอยหนอก
เป็นที่ท่องเที่ยวอ่ะ
เป็นวัด
อันนี้มัน ภูเขาฟูจิเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยไม่หรอ
แต่มาตั้งไว้ที่ไม่แต่งแล้วไง
อ๋อย้ายมาละประเทศญี่ปุ่นย้ายภูเขาฟูจิมา
ซื้อมาอย่า
อำเภอแม่แตง
เดียวบ่ได้
ครับครับครับ
ซื้อมาเพิ่ม เก็บไว้
ไปละ
ที่ญี่ปุ่นเพิ่ม